พี่น้อง พามือนี่ละ เห็นไหม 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 มันไข่นี่ คนบ่ย่างหม่องนี้มันก็เลยเหลือ เจียกแหม ได้ล่ะ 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 ละโงก ละโงก เป็นดอกยังได้
มันออกอ้อมกัน
แม่น มันออกเป็นหมู่ตัวนี้ แต่ว่าส่วนมากคนก็หาไปแล้ว
แต่ว่ามันเหลือหน่อย
เออ มันเหลือหน่อย คนหาไปแล้ว เนี่ย อันหม่องนี้มันเหลือตาคน เออ ก็ย้อนหนทางนี่ล่ะ คนก็เลยบ่เบิ่ง แม่นบ่ล่ะ
นี่เลยเขามาพ้อไข่อยู่นี่
โอ้ ได้ดอกนึง ดอกใหญ่ดอกหนึ่ง เออ ป้าน้อยก็ได้อันนี้ล่ะตัวนี้
ไข่ เอาแกะเบิ่งแม่นบ่
แม่นน่ะเนาะ แม่นนั่น มีแนวจ่อ
เนาะ
มีแนวจ่อนั่น มันดอกเห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดปวกมัน
โอ๊ย เห็ดปวกน้อย
แล้ววันนี้ปวกดวก
มันก็ได้อยู่ไข่หนึ่งนี่ แต่ว่า
มันสิได้หาเห็ดละโงกซะ
จักสิแม่นไข่อีหยังนี่ นี่ จักแม่นไข่อีหยัง
เสียเบิ่งเถอะ
นะ
นี่จะไข่หน่อย
โอ้ เหลืองป้าน้อย อ่ะ ได้เหลืองอะ ละ เนี่ย
ไข่ขาว
เหลืองนี่
เพราะว่ามันอยู่นำหมู่ขาว
เหลืองนี่มึงแน่นอนเลยเนาะ โอ้ย เหลืองนี่มั่นใจเลย โอ้ย บ้า
เฮ็ดไปเก็บไปหาขาเปียก
ป้า เห็ดปวก นี่ ข่อยอยากเจอเห็ดปวกแบบนี้ล่ะ คือเก่าตอนนั้น บุ้ย อ่อนซ้อน ป้า ขายาวคัก
อ้าว น้ำยังอีก
โอ้ นี่ล่ะข่อยมักเห็ดปวก เออ แล้วไปได้เห็ดปวกใหญ่ตัวนี้
ง่าย
โอ้
โอ้ ก็ใหญ่เอา
บัดเจ้าของก็บ่ได้เห็ดปวกใหญ่
ใหญ่นะแม่ใหญ่อันนี้
ถ่ายรูปกับลาวนี่ล่ะ
เอาไว้
แล้วคืออ้วงป่วงคักแท้
แล้วกูดี นี่แม่จะพาไปหาเพื่อน
ผู้เพิ่นหมา
หาเพื่อนเพื่อนนะจ้า
<laughs> มาใส่ตาดิ เอามาขึ้นตา มาขึ้นตา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่อยู่พี่เด้อพี่
<laughs> โอ้ย ตันสอนคัก เออ บ่มีไผเห็นลาวบ่ ลาวนั่งอยู่ผู้เดียว
ไปทางใด
โอ้ สอนเห็ดยอพี่น้อง อันเป็นคือจังเห็ดนางฟ้านี่ ไปเฮ็ดแกงนี่แซ่บเด้ มันงาม หลายคักพี่น้อง นี่เห็ดนี่ พุ่นแม่นหมดเลย รสชาติคล้ายๆเห็ดนางฟ้าเด้อนี่ เอาดอกขี้ดินหลายก็บ่เอา เอาไปต้มข่าไก่แซ่บเด้อนี่ เฮ็ดต้มข่าไก่ รสชาติเขาคล้ายๆเห็ดนางฟ้าเลย แม่นหมด <laughs> ดอกแก่ แต่ว่ามัน เขาสิล้างยากหน่อยจักหน่อย เพราะว่าเขาถืกน้ำเขาก็สิพลอย ก็สิปอแปะปอแปะแหม ต้องเอาไปต้มข่าไก่นะ ไปแทนเห็ดนางฟ้าไหม และทดแทนเห็ดนางฟ้านี่แซ่บพี่น้อง ต้มข่าไก่แซ่บอีหลี เปรี้ยวๆ มันๆ หวานๆ จักหน่อย นั่นล่ะพี่น้อง เขาเรียกว่ามันเห็ดอีหยัง นึกว่ามันเห็ดขาว แต่มันเห็ดระโงกจ้า อ๋อ ที่เขาเจ้าเขี่ยนี่ มันอยู่จั่งซี้ มันอยู่จั่งซี้ เปิดออกมามันเป็นเห็ดระโงกพี่น้อง อ๋อ มิน่าล่ะเขาเจ้าเขี่ย เขาเจ้าเขี่ยเห็ดละไข่เห็ดระโงก พี่น้องจ้ะ นี่ไข่หนึ่ง กำลังได้สามไข่ ได้ทีละไข่ ทีละไข่ มิน่าเขาเจ้าเขี่ย เขาเจ้าเขี่ยไข่มา ไข่เห็ดระโงก พี่น้องพาเมือนี่ละ โอ้ย กำลังเห็น กำลังเห็นละ ระโงก ระโงก นี่อีกละ เห็นไหม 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 โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ว้าย มันไข่นี่ โอ้ย พี่น้อง